สวัสดีค่ะแล้วอะไรต่อ
แบบว่าสำรวจ
สำรวจอะไร
วันนี้วันนี้ไม่ได้ใส่หมวกนะ
ฮะ
ไม่เห็น
จับได้แล้วจับได้แล้วเดี๋ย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 ว เบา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 เดี๋ยวมันตาย นี่ไงผีเสื้อ นี่ไงว้าย
แม่จ๋าห้ามเปิด
เอาสงสารมันเดี๋ยวมันตายหนูกดมันนะลูก ผีเสื้อมันบอบบางไปกดมันอย่างนั้นปล่อยมันเป็นธรรมชาตินั่นแหละแต่จับได้นี่ก็ไวมากเลยนะเนี่ยนะ
ชนะ
นี่ชนะ ผีเสื้อสีเหลืองไง ยอด
เดี๋ยวนี้เดิน ย่องเดินย่องไปแล้วก็จับเลย
อ่าอยู่นี่ย่องมาแล้วก็จับเลยได้หนึ่งตัวแล้ววันนี้ได้หนึ่งตัว
แล้วได้สี่ตัวเลย
ดอก ดอกหญ้านี้พร้อมเป่าแล้วมั้งเนี่ย
ไหนอ่ะ
อ่าคล้ายๆดอกแดนดี้ไลออนไง <laughs>
อยากจับ
อุ้ยนั่นร่วงหมดเลยยังไม่ได้เป่าเลยว่าจะเอาไปเป่าซะหน่อย
อยากอยากจับผีเสื้ออีกรอบหนึ่งอ่ะ
หาก่อนเดี๋ยวให้มันมาก่อน
ไม่เจอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจอไหม โอ้ยมันบินสูง ฮะ เดี๋ยวมันก็กลับมาเดี๋ยวมันก็กลับมา หืม อะไร ไหนแล้ว แม่ไม่เห็น
ไหลมา
เนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่บินอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
ไหนอ่ะ
อยู่บนต้นยอดต้นมะม่วงนู่นน่ะ
มองไม่เห็น
ตัวเล็กมันจะบินไม่ค่อยสูงตัวสีเหลืองๆเมื่อกี้มันมาแล้วเมื่อกี้ เออเม็ดปอแปะเต็มเลยเนี่ย
ขอดูหน่อย
นี่ไงดำๆเนี่ยเก็บไปใส่น้ำเออ
อยากจับผีเสื้ออีกแล้ว
ก็ต้องมองหาก่อน มีหรือเปล่า แทนทะเลนทะเลนไม่มีแล้วมั้งลูก มันมีแต่ตัวใหญ่มันบินสูงนู่นไม่เห็นข้างบนเนาะ
อยากจับผีเสื้อตัวเล็กนะ
เออเดี๋ยวรอมันมาก่อน
โอเค ให้มันบินได้
กระรอกกระรอกบนต้นไม้ก็ไม่เห็นนะ กระรอกบนต้นมะขามอ่ะ วันนั้นแม่เห็นกระรอกอยู่ตรงนี้เลยตัวหนึ่ง มันมากินลูกตำลึงเนี่ย เฮ้เดน
อยากนอน
เดี๋ยวยูนี่เดี๋ยวยูนี่จะไปเดี๋ยวยูนี่จะไปตามหาผีเสื้อก่อนนะคะ
มันไปทางเดิม
<laughs> มันไปทางบ้านทวดละ ตัวสีขาวตะกี้น่ะ
ดูนี้อ่ะ
เราก็ต้องหาก่อนสิทีนี้อยากเอาอ่ะ ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยผีเสื้อผีเสื้อเนี่ย
อ่าเสร็จแล้วทีเดียวของตรงนี้ไม่มีอุปกรณ์เลย
ไม่มีอุปกรณ์หมดเลย
ตรงนี้ไม่มีอุปกรณ์หมด
อุปกรณ์หมดเลย
มี มีอุปกรณ์อย่างเดียว
คืออะไรตะข่าย
ตะข่าย
ตะข่ายจับผีเสื้อ นี่ดูมดดำนี่
อยู่นี่ค่อยย่องไปอ่ะย่องย่องแล้วก็จับได้เลย
อ๋อเขา ใช่ไหม
ใช่
ไหนทำท่าดิทำท่าย่องเลยดิ
โอเค
เริ่มจากตรงนี้ทำท่าย่องก่อนตืดตืดตืดไอ้ยา
อยากอยากอยาก
เอ๋
อยากจับผีเสื้อ
เดี๋ยวเราไปตามหาผีเสื้อก่อนนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ลาค่ะไปก่อนนะขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายอ้าวได้ยินด้วยไง <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนอยู่นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูดิค่ะ แม่มด
เก็บเม็ดป๊อปปี้ก่อน นี่ไงเต็มเลย
ขอเอาไปใส่ได้ไหม
เดี๋ยวรอใส่พร้อมกันทีเดียวเนี่ย
จะใส่อ่ะ
เอาถ้วยมาใส่ก่อนเดี๋ยว ใส่ใส่ มีเยอะมากเลย ไปเราใส่กัน หนึ่งสองสาม
Go ถอยถอย
หนึ่งถอยถอยถอย ละละ ละละ ไหนเยอะๆดิเยอะๆไหม เพลง
จับเพแล้ว
หนึ่งสอง
ถอยถอย
อุ้ย
ถอย
ว้าเอือเอือเอือ รัวเลยเมื่อกี้รัว สงสัยได้ลูกแก่มา เอืออะเหือเลยอะ หมดยัง เกือบเข้าตา ยังไม่หมดยังไม่หมด หมดยัง อ้าวเว้ยหัวโขก เจ็บปะ
แล้ว
เสร็จแล้ว
อยากอยากดาวเพิ่มอีก
มันหมดแล้วมั้งแม่ไปเก็บตะกี้น่ะ ยิว
แม่มด
ไหนแม่มดวิ่งไปทางโน้นดิ
อยากจับผีเสื้ออีก
<laughs>